สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เด็กๆในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนให้นักเรียนนะคะ ฝึกท่องคำศัพท์ในสมุดศัพท์นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะเริ่มที่คำว่า holidays holidays แปลว่าวันหยุดค่ะ คำต่อไปนะคะ คำที่สองค่ะ family family แปลว่าครอบครัวค่ะ คำที่สามค่ะ Iceland Iceland ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ คำที่สี่นะคะ คำว่า beautiful beautiful แปลว่าสวยค่ะ ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายค่ะ คำว่า high high แปลว่าสูงค่ะ ให้นักเรียนฝึกท่องคำศัพท์ทุกๆวันนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนในเรื่องของการใช้ should แล้วก็ shouldn't ค่ะ หลักการใช้ should เบื้องต้นเราจะรู้จักกันดีเพื่อการแนะนำ แต่ว่ายังมีประเด็นให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมกันอีกนะคะ คำว่า should นะคะ S H O U L D อ่านว่า should แปลว่าควรจะ น่าจะ ต่อไปค่ะ S H O U L D apostrophe แล้วก็ตัว T นะคะ ออกเสียงว่า shouldn't shouldn't แปลว่าไม่น่าจะ ไม่ควรจะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ should กันนะคะ ไปดูข้อแรกค่ะ เราจะใช้เพื่อแนะนำค่ะ ใช้ในการแนะนำจะแปลว่าควรจะ ไม่ควรจะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น It's dark now. We should stay here tonight. มันมืดแล้วตอนนี้ พวกเราควรพักที่นี่คืนนี้ค่ะ ตัวอย่างตัวต่อไปนะคะนักเรียน You look pale. You should see a doctor. คุณดูซีดเซียว คุณควรพบหมอนะ ตัวอย่างตัวต่อไปค่ะ We leaving early tomorrow. We shouldn't go to bed late. พวกเราออกเดินทางแต่เช้าพรุ่งนี้ พวกเราไม่ควรจะเข้านอนดึกนะ ตัวอย่างตัวต่อไปค่ะ It's going to rain. We should go home now. ฝนกำลังจะตก พวกเราควรจะกลับบ้านตอนนี้เลย เรามาดูการใช้ should ข้อต่อไปกันนะคะ ใช้ในการคาดคะเนค่ะ ใช้ในการคาดเดาหรือว่าคาดคะเนนะคะ จะแปลว่าน่าจะ ไม่น่าจะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The traffic is jam. Sam shouldn't arrive home soon. การจราจรติดขัดมาก แซมไม่น่าจะถึงบ้านเร็วๆนี้ ตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ She should finish her homework in ten minutes. หล่อนหรือว่าเธอน่าจะทำการบ้านของเธอเสร็จภายใน สิบ นาที Sam is smaller than anyone. He shouldn't win this game. แซมตัวเล็กกว่าใครๆ เขาไม่น่าจะชนะเกมนี้ ให้นักเรียนนะคะเตรียมใบงานที่นักเรียนมารับจากทางโรงเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดไม่สะดวกก็สามารถปริ้นจากที่บ้านได้ค่ะ เป็นใบงานวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ในเรื่องของ should และก็ shouldn't ควรกับไม่ควรนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ด้วยค่ะ เราไปดูคำสั่งพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างโดยใช้คำว่า should หรือคำว่า shouldn't ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยนะคะ She had flu. She stay at home นะคะคำว่า flu ก็คือเป็นไข้ค่ะ ดังนั้นนะคะนักเรียนเราจะใช้คำว่า should หรือว่า shouldn't คะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า should ค่ะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า She had flu. She should stay at home. ต่อไปข้อที่สองค่ะ He has backache. He carry heavy things. เราจะใช้คำว่า shouldn't นะคะ He has backache. He shouldn't carry heavy things. ต่อไปค่ะ number three She has a headache. Headache แปลว่าปวดหัวค่ะ She take painkiller. คำว่า painkiller แปลว่ายาแก้ปวดนะคะ ถ้าปวดหัวก็ต้องรับประทานหรือว่ากินยาแก้ปวดหัวใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะในข้อที่สามเราก็จะเลือกใช้คำว่า should ค่ะ She has a headache. She should take painkiller.
ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ number four Steve has stomach ache. He แล้วก็ blank ไว้นะคะ drink lemon and mint tea น้ำมะนาวแล้วก็ชามิ้นท์ค่ะ สตีฟปวดท้องนะคะ ควรที่จะดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ หรือไม่ก็ชามิ้นท์นะคะ ข้อนี้ตอบคำว่า should ค่ะ ต่อไป number five ค่ะ You have runny nose. Runny nose ตัวนี้นักเรียนเรียนมาแล้วแปลว่าน้ำมูกไหลค่ะ You blow your nose คำว่า blow your nose ก็คือสั่งน้ำมูกนะคะ ถ้าเราน้ำมูกไหลเราก็ควรที่จะสั่งน้ำมูกใช่ไหมคะ ข้อที่ห้าก็ตอบว่า should ค่ะ You have runny nose. You should blow your nose. เรามาดูแบบฝึกหัดกันต่อนะคะในข้อที่หกค่ะ Daisy has dirty hands. She washes her hands. ใช้คำว่า should หรือ shouldn't คะ เพราะว่า Daisy เป็นยังไงคะ มือของเขาสกรปรกนะคะ ก็ควรที่จะล้างมือนั่นเองนะคะ ข้อที่หกเราก็จะตอบว่า should ค่ะ ไปดูกันต่อที่ข้อเจ็ดนะคะ number seven My brother has toothache. My brother has toothache. Toothache แปลว่าปวดฟันนะคะ เขาควรที่จะกิน candies หรือว่าไม่ควรที่จะกิน candies Candies แปลว่าลูกอมนะคะ ดังนั้นนะคะในข้อที่เจ็ดเราก็จะตอบว่า My brother has toothache. He shouldn't eat candies. ต่อไปข้อที่แปดค่ะ Jennifer had a broken arm. คือ broken arm ก็คือแขนหักนะคะ She แล้วก็ play volleyball ค่ะ ใช้คำว่า shouldn't เมื่อแขนหักก็ไม่ควรที่จะเล่น volleyball นั่นเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำไปพร้อมๆกันกับครูเลยนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ number nine นะคะ He feel tired นะคะ He แล้วก็ have a rest นะคะเขาถ้าเขารู้สึกเหนื่อยนะคะ เขาควรที่จะพักนะคะ ในข้อที่เก้าเราก็จะตอบว่า should ค่ะ ต่อไปนะคะ Caroline has a sore throat นะคะ Caroline เป็นยังไง เจ็บคอค่ะ She go uh, to a doctor ควรที่จะไปพบหมอใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในข้อที่สิบก็จะได้ว่า Caroline has a sore throat. She should go to a doctor.
นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ ในข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ number eleven ค่ะ She has measles. She go to school. คำว่า measles แปลว่าไข้หัดหรือว่าโรคหัดนะคะ ถ้าเราเป็นไข้หัดหรือว่าโรคหัดเราไม่ควรที่จะไปโรงเรียนนะคะ เราก็จะใช้คำว่า shouldn't. She has measles. She shouldn't go to school. ต่อไปข้อที่ สิบสอง ค่ะ He has a cough. Cough แปลว่าไอค่ะ He drink cold drinks. ควรที่จะดื่มน้ำเย็นไหมลูก ไม่ควรนะคะ ดังนั้นในข้อที่ สิบสอง ก็จะได้ว่า He has a cough. uh, he shouldn't drink cold drinks. ต่อไปในข้อที่ สิบสาม ค่ะ She has toothache. Toothache แปลว่าปวดฟันค่ะ She go to a dentist. ควรที่จะไปพบหมอฟันไหมคะ ถ้าเราปวดฟันก็ควรจะไปพบหมอฟันนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า She has toothache. She should go to a dentist. ไปดูกันต่อในข้อที่ สิบสี่ ค่ะ Matt is fat. คำว่า fat แปลว่าอ้วนค่ะ Matt เป็นไงคะ อ้วนนะคะ เขาควรที่จะ eat junk food หรือว่าไม่ควรที่จะ eat junk food คะคำว่า junk food นะคะ แปลว่าอาหารที่มีคุณค่าน้อยแต่ว่าแคลอรี่สูงค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าอ้วนแล้วก็ไม่ควรกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงนะคะ เราก็จะใช้คำว่า shouldn't. Matt is fat. He shouldn't eat junk food. ต่อไปในข้อที่ สิบห้า ค่ะ Alice has a cold นะ เป็นหวัดนะคะ She have a rest. คำว่า rest ก็คือพักค่ะ ถ้าเขาเป็นเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ เป็นหวัดนะคะ ก็ควรที่จะพักผ่อนนั่นเองนะคะ ในข้อที่ สิบห้า ก็จะได้ว่า Alice has cold. She should have a rest. เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆในเรื่องของการใช้ should แล้วก็ shouldn't นะคะ ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมท่องคำศัพท์ทุกวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ